เฮ้ยมาแล้วเว้ยวันนี้สายออโต้ไม่ควรพลาดที่อยู่ข้างหน้าพวกมึงนี่เป็น Honda ADV 350 ปี 2022 สภาพแบบนี้เรียกว่าแต่งเต็มๆเลยล้อแต่งมีแล้วสปอตไลท์มีแล้วท่อโยชิมุระแท้โช้คหลัง Öhlins นะ rack ท้ายมีให้ครบเลยนะรถเจ้าของมือเดียวเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 4,200 โล สภาพแบบนี้เอาไปแค่นี้พอ 165,000 เท่านั้น คันต่อมา Forza 350 ปี 2025 อายุรถแค่ 1 เดือนเท่านั้น ตัวนี้ได้เป็นตัวจอสี TFT ไมล์ 1,900 โล ล้อซิ่งมีให้เรียบร้อยแล้วนะท่อไทเทเนียมมีให้เรียบร้อย โช้ค Profender โอ้โห คันนี้ต้องบอกว่าของแต่งนี่ก็ 3-4 หมื่นแล้ว เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 1,900 โล สภาพแบบนี้เอาไปแค่นี้พอ 189,000 เท่านั้นนะถ้าใครสนใจก็ 062-835-2742 แอดบ้านเขียวมาได้เลย @TX Big Bike คิดจะซื้อ Big Bike คิดถึงเฮียตีจัดให้ ไป